ไหวไหมนักเตะไทย เมื่อค่าเฉลี่ยร่างกายอยู่อันดับสุดท้ายของเอเชียนคัพ หลังจากเป็นทีมสุดท้ายที่เดินทางไปถึงประเทศกาตาร์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการเอเชียนคัพ 2023 แล้วนั้น นอกจากสถิติที่ไม่ค่อยจะดีในด้านการเป็นทีมเต็ง 19 จาก 24 ทีม ด้วยสถิติมีโอกาสเป็นแชมป์เพียงแค่ 0.4% เท่านั้น และอีกตัวเลขที่เพจ AFC Asian Cup Official เปิดเผยนั้น ก็ได้พบสถิติที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือขุนพลช้างศึก ชุดตะลุยกาตาร์ในมหกรรมครั้งนี้ คือสรีระร่างกาย โดยอยู่ในอันดับ 23 รองสุดท้ายจากทั้งหมด 24 ทีม โดยมีค่าเฉลี่ยส่วนสูงน้อยที่สุด เป็นอันดับที่ 2 เพียงแค่ 176.31 เซนติเมตร โดยทีมชาติที่มีค่าเฉลี่ยเตี้ยที่สุดนั้น ตกเป็นของคู่รักคู่แค้นเราทีมชาติเวียดนามที่ 175.38 เซนติเมตร ขณะที่ค่าเฉลี่ยน้ำหนักกลับเป็นไทยเองที่น้อยที่สุดในบรรดา 24 ทีม เพียงแค่ 69.62 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งแฟนบอลชาวไทยที่เมื่อเห็นสถิติอาจจะกังวลใจว่าทีมชาติไทยจะสู้เขาได้หรือไม่นั้น ซึ่งหากเปิดประวัติศาสตร์เก่าๆของฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปหรือระดับโลกนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อปี 2010 และ 2022 ได้มีกลุ่มนักฟุตบอลตัวเล็ก แต่มีความสามารถยิ่งใหญ่คือทีมชาติสเปนที่นำโดยกุนซือบิเซนเต้ เดบอสเก้ โดยทีมกระทิงดุนั้นใช้บริการนักเตะตัวเล็กมากมาย ทั้งซาบี เฮอร์นันเดส แอนเนส อิเนสตา เซอุส นาบาส เชส ฟาเบกาส ควน มาตา ดาวิด ซิลบา เปโด โรดริเกส และดาบิด บียา ซึ่งนักเตะเหล่านี้มีความสูงระดับ 170 กว่าเซนติเมตรเท่านั้น เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่เตี้ยกว่าทีมชาติไทยด้วยซ้ำ เพียงแต่พวกเขาได้เจอกับแนวทางที่ชัดเจน นั่นคือเลือกใช้วิธีการเล่นแบบติกิตาก้า คล้ายกับที่บาร์เซโลนาใช้ครองโลกในยุคนั้น คือการเล่นบอลสั้นและการเคลื่อนที่เร็ว จนสุดท้ายรูปแบบการเล่นที่เหมาะกับคนตัวเล็กและคล่องแคล่วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถครองแชมป์ระดับทวีปและระดับโลกได้กับทีมชาติสเปนในรายการฟุตบอลโลกปี 2010 และฟุตบอลยูโรในปี 2012